ท่านผู้ชมมาดู พาเพื่อนมาหาบ้านเช่า หลังนี้จะคือไหมท่านผู้ชม เพื่อนเราจะถูกใจไหม เปิดประตูออกมาเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม บ้านเช่าหลังนี้ เพื่อนเราจะถูกใจไหม บ้านเมื่อกี้นี่เพื่อนเราไม่เอาแล้วนะ มาดู ระบบเป็นยังไงใช้มีกี่ห้องนอนมาดู หนึ่งห้องนี้นะคะ ห้องนอน ก็โอเคอยู่นะเธอ มาดูท่านผู้ชมเพื่อนเราจะถูกใจไหมแต่เราถูกใจอยู่นะเนี่ย ชิว มาดูท่านผู้ชม ก็โอเคนะ มาตรฐานท่านผู้ชม กินอับอับโอ๊ย
ไข่ก็บ่หัน
ต้องเปิดพัดลมเนาะหายใจไม่ออก
ปีว่าไข่ก็บ่หันวะ
นี่ก็คือห้องน้ำโอเลย ห้องน้ำก็โอเคเลย ข้างหลังเป็นยังไง ผู้ชม โอ้นี่ห้องครัว ห้องครัวก็โอเคนะคะท่านผู้ชม ก็สมราคาอยู่เลย สมราคาอยู่ ชูไว้ไหม มาดูห้องน้ำ ห้องน้ำเขาเป็นยังไง ไฟเขายังไม่เปิดมันบอกนั่ง ไฟเขายังบอกอันนี้เนาะ ห้องน้ำห้องพระเจ้ามาดูห้องน้ำ ได้อยู่ โอเคอยู่ ชอบอยู่ตัวนี้ แต่ว่าหายใจบ่ออกคนเยอะมาก <coughs> หายใจบ่ออกนั่งขอไปข้างนอก สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว มีที่จอดรถ มีที่จอดรถ ได้ เป็นบ้าน หมู่บ้าน
อีกก็มันฮ้อน
โอเค
หายใจบ่ออก
เป็นหมู่บ้าน ได้อยู่เด้ ได้อยู่เด้
เปิดไฟให้เป็นเสีย
ปิดด้วยนะ ปิดให้เพิ่นด้วยนะ กุญแจไปคืนเพิ่น ได้อยู่ ได้อยู่ บรรยากาศรอบนอกก็โอเค บ้านสวน ได้อยู่ ได้ปะ โอไหม
3,000ก็โอเคอยู่
ลองไปต่อลองมา มีรั้วรอบขอบชิดโอเค โอ้ยหายใจบ่ออก
ฮ้อนไม่ใช่ว่า
3 นาทีได้ไหม
นี่ล่ะบ้านหลังนี้ว่าสิมาอยู่นี่สิเว้าให้ฟัง
ใช่